แบบนี้ได้บ้านอีพี่คุณรักคุณแย่ของเบาเวียงเลยนะเนาะแตนว่าพอมีงบมีกำลังศรัทธานะบ้านตั้งร้อยเนี่ยมันจะหาหน้ารแน่วอยู่ได้ขาดสารยังโบเบียงพอดเป็นมือใช่ไหมขาดสารเผินเห็ดไปเผินเห็ดไปชื่อบอกเห็นเป็นเห็ดก่อนบอกเห็ดไปก่อนอมีการพลนี่ขาดสางยังเพิ่นถือว่าเพิ่นดีอยู่ได้จ้ะ

ฝนตกมนืนนี่พี่น้องเไยเนาะบรรยากาศกรซีบกระซึ้นๆเชื้อึมเชือเรื่อไงพี่น้องเนาะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพวกนี้พี่น้องเไยหากรมาหยุดช่วงช่วงเที่ยงนี่พี่น,องงน้องเไยเนาะก็คือว่าตกแหง้งมาทางบ้านทั้งดอยไอบ้บนเกิงนี่ก็ตกแห้งน้ำอังให้นุ่งให้นาพี่นองง้องเนา,นนานนะกระปูจนออกพี่น้องปูจนออกนี่นี่ปูนี่ปูออก น่นะนี่เนาะมาบันนี้เพป็นกระย่ายเพป็นไปอยู่เพื่อนดังใหม่คุณแนวพี่น้องเยเนาะเพป็นประยูเเยนเนะ่เพื่อนดังใหม่คุณแนวด้วก็เพื่อนดังน้อยพอยา,ามนี่ผลมันเป็นผลตาวเด้พี่น้องผลมันจิกลับขึ้นมาแบบนี้เปียกเบิดอยู่ก็ได้ดังน้อย เดินนั่นพี่น้องเนาะอยู่ไปแบบนี้เออพี่น้องไงเรือวอลเลยแหละเนาะเพื่อสีนั่นน,นะนี่แต่หลายอย่าง anyway. มันวอลมล่นคล่องง่ายด้วพี่น้องไงใครกำลังบึงมาชมน้วกันเอฟซีบายดีเด <Violence. S 1> ้อ <discord>, ร <incorporates și> ์บอราวบอจอยเด้อดแม่กลับมาหาทางรออีกมือนี้งจะบอกพ่อ เป็นดีนเนาะเป็นดีสีตายพี่น้องเลยได้ไก่ได้เผื่อเราสิมาเย็นมาแดงพุ่นมันไก่บ้านกลางวัดพุ่นเขาส่งสารอีกต่อบ,บ่ายผมได้นอปกติเนาะนะกลับไปว่าไปล่มกันอีกอว่าจักว่าจะ,ะพี่นอ้องเคนเนาะพี่น้องเพคน เป็นง่ายขึ้นไปนอนแจ็คมือได้เหอนสอ,หสองมือสองมือสองมือสองคืนคืว่าเอาใิดมือแล้วว่าสมือเออพบผลพบผลพุพน่นเด้เป่านนี้เน,นาะ MC กัน MC กันไหนน้ำไห้ขึ้นไปอยู่เลยใช่ในไหลก็ได้ขึ้นไปอยู่ไปนอนเน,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 นาะแต่เป็นมีเคสอยู่มีเคสเลยว่าบอกกาวอืม บัดแรกเราแบบว่าขึ้นส่วนข้าวซื่อบัดแรวได้จังขึ้นไปอีกจังเป็นทางการบัดนี่นะเนี่ยคำว่านั้นพาชิมาอยู่อยู่นี่ก็อยู่ก็ได้แล้วพวกอะงามนี่มันก็เป็นยามผลที่ว่ามันตาวเนาะมาทางนี้เปียกไปเลยบทเราอยู่กระทบหน่อยดันมีคนบอนชิยุฝากในเด้อเบาเวียงฝากในือไรบัด กูรักคูใหญ้งาเรี้ยเลยะเนาะกานว่าพอมีงบมีกำลังศรัทธานะเอานังร้อยนี่มันจะขาดนาไรแนวอยู่ด้าส่างเป็นงเบี้ยพอี่หาเป็นเห็ดไปเป็นเห็ดไปชื่อบอกเป็นเห็ดก่อนบอกเ็ดไปกนมีการพอนี่าซางยังพิ่นถือว่าพิ่นดีอยู่ด้วยะถือว่าอยากเลี้ยงเลย เพื่อนกันหักเนี้ยบูมี่ค่าท่างมีการพ่นพันธุ์ันธุ์บมีเปลียนมีไม้ปลูกเีเลี้ยวเรี้ยวเนอะเปลือเลี้ยงเอาเงินได้เต็มที่เลยป่ะนี่อืมท้งเงาหวันยังบ่มี่งบให้อืมมีแต่ว่ารอพวกเจ้าคุณใหญ่จะดีเพินสีชมทูกามาเพแ่อนกับบมี่สีให้เพิ่นเพ็ตโต้ราคาสามชิปประมาณนี้แล้วอ๋อ

มาเบิร์แค่ีห้าพันนี่ให้บาลาวะแล้วได้สัไดากันน่ะได้สามขานั่นเนาะแฟนเขาเขาก็จำเป็นที่เขาสิไปหาญาติ่นองเขาป่วยอนะสนใจอยู่จำเป็นบ่าลาวก็สิขอพอนห้าก่อนเรอเงินจะพ้องไหนเบอรไดมนเงินแบบเก็บไปบอ แบบ GB, มนเใบคาางนีเบิดแล้วเบิดแล้วออกมาใเด้ออกมาซืพวกกองวงรมสังกัีนี้อ๋อเดินๆคาชางมื่นเจ๊พี่น้องเนาะมื่นเจเขาเบิไปนำแล้วยวมาเล่ากัใหพอพอได้แก้ไขกันนั่นแหละไมเบิมืเจกับบมีคือกันแล้วเนาะ ว่าว่าง่ายว่ายัางลายได้เฮือนดังโดยนี่เนาะเว่าเอ่อเข่าฟ้าที่น้องไงสมมติว่านั้นเข่าฟ้าได้กับนดังพื้นดังไพ่หะเนี่ยว่าว่าง่ายใช้สมมติว่าได้ก้อออกมาทั้งหน้าทั้งสามต้นนี่กะเขาอาจจะมองเครื่องขึ้นเทิงเนาะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยใดโตไปเขาก็ทีเอาขึ้นไปเทิงทำว่าบเฮ็ดณนะ เขาค้นขึ้นอยู่แล้วแหละเขื่อนแต่อันนี้ก็ยังค้นขึ้นไปน้ําแน่เลยเขื่อนคองเนาะว่าว่าง่ายๆว่าอันทางบ้านเขาเจ้าบ่ว่าแต่นั่นเขาเคยเห็นผู้นึงเฮ็ดเนาะมันมีเกือบทุกเฮือนอ่างพื้นงพายเฮ็ดอยู่กินแบบบ่ได้แยกโซนหั่นนะูนํากันเลยมันมีเกือบทุกเฮือนเกือบทุกบ้านพี่น้องเนาะบ้านเฮาว แง่ออกไปทางฮากเลยมันบังเฮาอยู่บังเศร้ากับมันกะสีสะจ้างเนี่ยเราทึงกับเจ้าแบบใส่สีเปรี้ยสบายสบายสีอมหมักง่ายก็แม่นแต่ว่าตามภาษาเป็นบ้านั้นก็ได้หมักง่ายไก่เพิ่นบัดนี้เลยเข้าออกได้เพิ่นให้ค้างบนแล้วมันเป็นหงอกเข้าพอดีอ๋อครับเป็นนองเลยเป็นต้องค้างไก่ก็สิเป็นเปียเป็นลอยพี่น้อะไรต่อไปนี่แอ้โไก่เออ มาเรามาวันนี้ต้องอันไหนเราใหญ่พื้นทีไ่ไหมได้เนะ <c oughs> าะใหญ่พื้นทีไ่ไหมมันชูงเงียบวนเทือน,นะนเนาะพูดแด้มันชูงเนี่ยตารางเฮือนเราบัตรมันนัะแต่มนนันเด็ดแต่เขาจะงอ,อกมาอันนี้เพราะว่าน้ำฝนตกมันก็ไหลลงมานี่น้ำกระไหลเรื่องไก่นี่ครับเพราะางได้คันแบบว่าพนมมีต่รางตะไคร่นี่ยออมตารางปล่อยไว้อยู่ตารางก็เรียกเนาะ ไม้มันกระวงเตื้อเวียนนะเนาะพาทางเวือนของน้องดอยไอ้มันกึ่งนี่พองบมาแบบกระเจี๊ยบเนาะหลายภาคส่วนร่วมกันเนาะมาละม,มันเนลยบอกมัน,มน,มนบอกว่าเป็นก้อนน,อะนะอะยรห่าละชิปเนี่ยนี่มันเออเลยใส่เวลาหลุดแน่เนาะตามกำลังเพิ่นบางที่บัดเพิ่นปากมามันบัด เขาบัดดึงไปใส่อย่างอื่นไปใส่ใจอย่างอื่นนะนซื้อข้าวซื้อของกับไม้ครับมันก็บเบิดไปเลยทีเียกว่าบางช่วงบางช่วงบัดถึกบัดเป็นเจ็บเป็นไอเป็นไข่เป็นอย่างแน่เนะก็ต้องได้จกจกไปใส่เลยก็บเบิดอนอกจากเป็นฝา่มากแบบว่าเป็นกาะอะไรก็จุดประสงค์หลักคือให้ซื้อตัวนี้เด้อซอยตัวนี้เด้อนะคไ,ได้เ มีแต่ว่าผักนำผลักผู้ใหญ่ฮะเนี่ยนำพังเฮาเองกะคือว่าอันเนี่ยการเมืองน้ำมันนี่ก็ยังพอแล้วแต่เนาะมันไก่คือว่าเลาเพิ่งได้กี่โดดใหญ่เพิ่งจีเปืองสองมือเติมหาเศษเพิ่งเปืองกว่าชุมเฮาอีกแต่ชุมเฮามือในเศษนี่ก็ยังว่าคือนั่นแหละทำขึ้นมาพี่มันไก่เลยพีเนาะมันไก่ครับผู้ใดเบิ่งคลิปคู่มือนี่ยคิดว่าเออต่อไปเขามาเออคือ คือง่ไงคือ,อย่างขนาดมันบูมี่เพี่น้องกับไก่อยู่ขึ้นมาพี่เาะมันเกือบมาถ่ายคลิปมื่อหนึ่งมื่ออื่นผูกออกไปลงเนาะมันจะย่านกับบูมี่มื่อนี้ก็คิดว่าสิบได้ออกมาฝนตกพี่น้องเลยมารถมาพี่ก็ออยังเริ่มลงมิดอีกเลยลงตกอีกเลยเรื่องนี้ได้ข้ามพุ่นโบสถ์เฉเมือน อ๋อสามโมงได้ไลง, oh, งไปหามลูกอ๋อสามโไปหาลูกอีกคู่มือนี้ <c oughs> ต้องทำเวลาทำเวลานาดเลยฝ่าวไปฝ่าวมาเวดา,า,ออานเนี่ยกะเขาเฮาเมื่อวานนั่นกะบวตรงเวลากะคือวานนั่นเนาะบอบางทีกะเมื่อแบบ เขาเลือดเมื <bul> ่อเบิดแหล่เลือดเป็ลูกคููเดียวในโรงเรียนเจออีกแล้วแบบนี้ก็ดีเอาครูได้ค่ะครูเขาก็เมื่อคือกันได้ว่าถ่าพ่อแม่เด็กน้อยมาหับเบิดผู้ใหญ่เด็กน้อยนะเขาถ่ายอยู่ครูอ๋อไม่ผู้ใหญ่อ๋อลูกผู้ใหญ่ลูกผู้ใหญ่ก็มาเฮียนอยู่พี่บ่อืก เป็นอยู่บ้านพุ่นอันนี้ลูกเขาคุณน,น้อยอยังยังมรดเขายัางย่านอยู่ปีหน้าคุณแนปีนี้ฮ<พ>ะปไปฮ<ห>งเฮ<ง>ียนช่องชามมือ้อโบโบข้าวห้องลูกคนยยังย่านคุณถือไม่เช่มัอนหรอฟังเบิ่งคุณแห่ะี่นนปีคุณหน่อยกี่ปีอ,น,อ,อนุบาลเพิ่นเปิด น้ำบ้านนั่นจังสีได้เขาเป็นตุกเป็นตักอันนี้ยังมูมีอนุบาลเนะาะป่ะจ้ะนี่เป็นประกาศอยูว่ว่าสีเป็ดอนุบาลขึ้นแต่มันอยู่กับบ้านนะกับมันก็สีง,ง่ายประเมินเลยขาดจ่ายมากกัสีโป๊ะมันเบืองอีกเลยมาหนี่คือว่าสร้างมันบริเฮดเนาะเวียงมาหนี่เนาะทางไหน,น,ม,นมันกึ่งบริยูเนาะแต่บริเฮดตมันก็ต้องเฮดนำกันมันคันเอาสีไปคุมไปสร้างเฮดรลายก็บพวได งมเขากับบุมี่บุมี่ปฏิปไต่แล้วอย่างนี้เต้นใจโอ้ยเนาะนี่แหละพี่น้องเลยเห็ดอะไรบัดมีแต่หายเอฟซีหายแน่ช่วยแจ้งน้อยวัดคำบรรถึงนี่กับเพื่อนชิบ้าเข้าอีกแด้วนี่ทางคำบรรดนแจ้งน้อยว่าเพื่อนเกี่ยวเข่าเกี่ยวยังนี้อันเบี้ยเพื่อนเฮ็ดบัดเข้าใช้เพื่อนมาเฮ็ดบัดตอนเพื่อนยากเฮ็ดบัดบุมี่ขนาดบุมี่อ็นไหมบุมี่ยังให้เพื่อนเฮ็ดบัดเพื่อนเกี่ยวเข่าไปดึงเพื่อนมากรือ เสียไปร่มไปร่าเพือ่อนนี่เขาเพื่อนก็เริ่มก้มอะไรก็หอกควงไปเลยมีแต่ปลักปุใหญ่แน่ซอ,อยๆกันให้มันเลี้ยวพี่น้องไงเนาะช่วยชยทั้งนั้นทั้งนี้ลหลายช่องเพราะว่าช่วงนี้มันกับหบลายช่องเนาะมาถ่ายเนาะทำหลายช่องมาถ่ายก็อาจจะได้มีผู้ตืมกันเพราะว่าช่วงนี้วิวกับโบค่อยขึ้นนะบางทีเรลงคลิปไปกับเพื่นอนโบห็นเด้วย เปิ้นบเห็นนะเวลนกบ,บูฮู้อีกว่าผูใด้ขาดนั่นขานนนดนี่นี่เบซีกอย่ัอยนีลเขาตดเบิร์ตุกยางเนาะลมหวยหวยมาแล้วอันนพี่น้องเยังเดีแต่นั่งครับมันลูกอยู่เพื่อนมือน ไปเขาไปทางเงินเพื่อนเพิ่อนก่อนเด้อโดดยโสบายดีเด้อสบายดีโดยพี่น้องเหรอเขาไปทางเพื่อนเพิ่นก่อนรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิง่งพี่น้องเหรอ,อเห็นกันได้ช่วยๆกันทั้งงานดูขวบเป็นกับอายุนี่แหละพี่น้องเลยเครื่องคองเพิ่นเก็บขึ้นไปแล้วมันเปียกพี่น้องเออนาะมันเปียกเละน้ำจนค้าง น้ำเป็ียนขนันเนยฝนมันสาดเขาเป็นมีน้ำฝกเนี้ยม,มีน้ำเพิ่นคือว่าเพิ่นวันด้นอนอยู่นี่แล้วสองมือแล้วเพิ่นนะเหเนาะเพิ่นไปนอนอยู่เพื่อนไหมวงกระลงมีดอีกแดกที่นองไงเนะากะกลงมีดอีกอุป,ปกรณ์ ทางพื้นนังไฟมาลังอยู่งฮนเจ้านี่มาลัางยู่งในโอมาลังอยู่ข้างทางขึ้นในอีกี่น้องมันมุมีบนทางพื้นนังไฟเด็กมันนี่เนี่ยปลาข่างนี่เนี่ยยังยังมุมีจักแพนเนาะในการอ่าเบื้องนี้ยังเดือนนะฮูกนั่งดอยคือนอนโคตรงออยู่ลูกเด่นน้ำกันสองคนงอมแงมอยู่ สบายดีแม่เจ้าเป็นยังแม่เจ้ามือบ่พื่นอนเฮ็ดน้อดอยู่น้อมือนี่แ่นบ่1นั่งอยู่ซื้อกับมื่อยบ่เอาแล้ว Nàng yuzu kumuai, cái mưa, mùn mì nó, mi tay Mưa hai mi nè mùi hai mi khai bồn hai mi tay mùi nè, mi bà tôn đấy Mình bài mùi hai mi Bài đó, hai mi tay mùi hai mi tay สบายดีเอฟซี่เจ้าท่านได้สบายดีฮะสอันคือเบอรกดกดเบิรยังงโทรศัพท์น่คือว่าบรมีอย่างโทรมาโทรมาใครเกยเจ้าเ่เจ้าโทรมาบอกบอกบอกลับเลยบอกเออ คนกึ่งเห็นแน่คนกึ่งนะเห็นแล้วมื่อนั่นกึ่เมื่อคอยไปเมื่อนั่นก็คือว่าโบเห็นเห็นก็ต้อเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกคนกึ่งเชียอีกแล้วว่ะคนกึ่งคนกึ่งเสียอีกแล้วว่ะฮะเห็นแล้วที่อือเราโบจักจะซื้อเหือดเจ้านี่ครับจักได้ยังหลักไม้ด้วยได้เบื้องนี้เนาะอันนี้เราโบฮู้เอ่อ ผัวเจ้าย่านเป็นมือแรงพูอไน่ผัวเจ้าเนาะโออารมณ์ทีแล้วาม่าเลบอกนะว่าบอกแล้วเไอจะไปเนืงกบไปงกบฉากไม่เีกบเอาไปฉากไว้ทำจไปเนืยงกับไปฉากดีใช่ไอืมีเสียืนั่นน่าตะอย่างดูอันน้ำคั้นกินตีน จะอย่างดุจะไปเรียงควยน้ำเภนบอกอมีอะไบามีม่ม,ม,ม,มเจ้าเก็บชอยอยู่บ้นเพื่อนนะคือว่ามีแต่เจ้าบวกเก็บเออแม่เจ้าบวกเก็บบอกเออเจ้าคือรู้แท้ cha, huh? mm -hmm. cha cứ lú cha hết của điều, cha mm -hmm. cha hết dù bô, cha cha hết vô, mẹ bố hết mẹ nè bô, mm -hmm. nón vô chơi, nang bưng <thế>. chơi, <laughs> yeah. ba <laughs> mm -hmm. đâu, đây, mày, quần thảm đeo, phi non đây, หายังม้านนี่ไป<ว>ไปไจ่าคุ้มหาสายสระโมเอ็นป้าจะพาไปเพื่อนเขาพุ่นมาจักอน,นั่นแล้วหูกระต่ายเป็นถามหาร์นะอ่าลูกกุเชเจมีแต่ลูกกุเชเจหูกระต่ายบ่มีเนาะกันเฮงบ่ น้ำขั้นกินตีนเนี่ยจะย่างลูกโพอดผลตกแบบนี้ให้กัีนั่นเนี่ยบอกเจ้าทูมาบอกคือเจ้าทูไป ขโทรมาให้เจ้าโทรไปนี้โทรได้อยู่บอไ่ได้โทรผมเบนบอมีแต่เอ ja> ่ยดีมีแต่ท่านคุณโทรมาดี่ฮะคุณเบนเอออยากบอกนะ จะเลี้ยงแม่น้องที่ไหนเจ้าไปชายมาเมื่อกี้นี่เจ้าน่ะฮะไปเลี้ยงงัวเมนบ่บ่แวมนไปเล้งัวเดี่ยงเหมืจักจเลีเ้ยงกุ้มอยู่ เจ้าจะใช่ลูกเนี่ยไหฝนตกยังมีใช่ลูกไปสาโคมอยู่ฝนเช้าพุ่งแล้วฝนตกจากจากอยู่ฮะใช้เสียบบุเ็นบบเ็นกับโบได้ซากน้ำมันน้ำมันอันนี้เจ้ากินได้ใช่ไามน้ำมันฮะ กินมาได้บ่อย้ยได้ออนมาด่อยเล็มม่มันกมนนมันหมูก็กินมาได้ไดฮนะ,ะพิษกรรมิกรมโอ้ยมากินหอยดิบก็ยังกินยังิว่าพิษกรรมออบ้าไปเลยเลยเดี๋ยวว่าย่านพิษน,น,น,น่บาบาานเป็นวิงเป็นเวียนว่าย่านพิษกรรมเจ้ากินลาย่างนยบพิษอก เจ้าเจ้าจะเก่ามันเจ้าจะเก่ามันหลายเด้เจ้าหน่อยตีนเจ้ากุดเด้อนางบุญเพ่งเด้อเจ้าเจ้าเก่าลายตีนเปื่อยได้เมาบอกแจ้งแม่กินแต่พี่น้องอยู่แต่มงเก้าแค่นี้มันปวดตุกไปใครม่ได้นอกน้องโดยนั่งอยู่แต่มงเก้าแค่นี้พี่น้องกัน คนตกไปใช้โบได้แล้วมื่อนี้นะเบิ้มือแด้เมื่อนี้นั่งลอยก็เริ่มมีเห่าแล้วไปจักคือว่าเก่าแต่หัวเก่าเก่าแต่หัวยันมีมีเห่าอยู่เบิ่งเจ้าก็มีแม่ก็มีอ่ามาแล้วพี่น้องก็ให้คนตกแล้วบัดนี้เนาะ ที่ผมได้ยินเสียงมได้ยินแต่เสียงสังกระซีบนะบ้นานแกเก,กยก์แกเกยอยู่แล้วบียนมีแต่จีได้อดดวยนะบ้าน <c oughs> เอาอง้างทาเจ้าบุญยาพ่ทาาช่หาให้ลูกเจ้าหะงัางเลย ะเราไปเราไปดู <Cornell. S 2> ่น้ำเจ้าจะไปเด้อบ่านี่เด้อนำคันมากระตีนเน้อยามนี่ไปพี่สิบปมาง่ายเราทั้งผัวเพื่อนนะพี่น้องเลย รับสี่หามุ่งคือแต่ก่อนคุณอะก็เคยเห็นเพิ่นไปอยู่แต่เป็นงานเพื่อนดีเพืเ่อนยังเราออมาง่ายเร <c oughs> าคำาวานแบบว่ามันมีหูมีภาพไหนเฮ้งที่เล่นแน่นะอะขนาดนั้นว่ามีแต่ ừ chẳng ba mi thì ăn cốt là dư cái nhang chắc nói đủ quang chân nói quang ạ bò mi đi ra chắc nói bà kát tít này bò nhang tết chậu ปู่บุญมีจะไปการคกบเลยจับโคมเลยอ่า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 หยอกกันกบเอื่อยเลยอาวพี่น้องพีเนาอมานี่แหละคลิปนี้กันสุดท้ายจะต้องกลับขอโทษขอภัยน้ำเอฟซีพี่น้องอ่าฝนกะจีเศร้าแล้วบัานมีเสียงฝนพอดีจบคลิป ได้เช็ดยังชูกินมันี่นี่ยฮะลูกบกินแมนบอสแมป้อนแ่ป้อนลูกเด้แมนบาได้ป้อนแล้ป้อนไล้อ๋ออยู่มาได้เนาะจะว่าหงอยากกินเข้าไปจักกินอีบ่ อย่างดิดน้ำเอื่อยเอื้อยผมมาจังเต้าอืมเนาอะพี่น้องเนาะมาในแดดสบายดีจังนเลยโดยพี่น้องเนาะน่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเลยอยู่ดีไม่แห้งบัตรสกู๋สกคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเนาะ